สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ไปเจาะลึกเรื่องของกองหน้ากันดีกว่าครับ สถิติที่ออกมาของอเล็กซานเดอร์อิซัคครับ มันบ่งบอกถึงปัญหาเกมรุกของลิเวอร์พูลอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนจะเข้าสู่เนื้อหารบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ เป็นสารสกัดจากกัญชงนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด นอนหลับไม่สนิทนะครับ สารสกัดตัวนี้สามารถช่วยคุณได้และใครที่ต้องการคำปรึกษาเนี่ยสามารถไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยนะครับ ตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับ และใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับอย่างที่เรียนไปนะครับค่อนข้างจะซีเรียสนิดหนึ่งนะครับ สถิติของอเล็กซานเดอร์อิซัคมันบ่งบอกอะไรถึงปัญหาเกมรุกของลิเวอร์พูลบ้างครับ ในฤดูกาลนี้นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าอาร์เน่อ สล็อตได้ปรับโฉมแนวรุกของลิเวอร์พูลใหม่ครับ ปล่อยดาวิดนูเยสออกไปครับ การจากไปของดิโอโกโชตาปล่อยลุยซี่อาร์สแล้วก็ดึงทางฟลอเรนเวียสเข้ามา ดึงอูโกเอกิดิเก้เข้ามา แล้วก็ดึงอเล็กซานเดอร์อิซัคเข้ามา ในรายของเวียสเคยพูดไปในหลายคลิปแล้ว ส่วนเอกิดิเก้ ทุกคนไม่ค่อยที่จะเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากการทำประตูของเขาแล้วก็การมีบทบาทต่อการเชื่อมเกมเนี่ยมีสูงเอามากๆ ขณะที่อิซัคครับนี่คือความน่ากังวลครับกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น โอเคล่ะอิซัคยังอยู่ในช่วงของการปรับร่างกายให้มีความฟิตมากขึ้น เขาไม่ได้มีเกม pre-season เหมือนคนอื่นๆนะครับ เขาอยู่กับนิวคาสเซิลตอนช่วง pre-season ก็ไม่ได้ลงซ้อมไม่ได้มีความเข้มข้นในการฝึกซ้อม แล้วก็ไม่ได้มีเกม pre-season เลย พอย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลทุ่มเงินไป ก็เป็นเกิดในช่วงที่ ฤดูกาลเนี่ยได้เปิดฉากไปแล้วทำให้อิซัคเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่นๆนะครับ การ pre-season ของอิซัคคือเริ่มตอนที่ฤดูกาลเนี่ยเปิดไปแล้ว โอเคละนั่นก็คือเรื่องของสภาพความฟิต แต่จริงๆแล้วเนี่ยในสิ่งที่ตัวเลขออกมาครับมันปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามันก็มีความน่ากังวลอยู่นะครับ ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่อ สล็อตนะครับนี่คือเกมที่ห้านะครับในที่นัดบุกไปเยือนกาลาตาสลายที่พวกเขาเนี่ยทำประตูไม่ได้ครับและเป็นการเก็บคลีนชีทครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ เกมบนศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของกาลาตาสลายด้วยนะครับ เกมนั้นอิซัคครับ รับบทบาทเป็นตัวสำรองก็ลงมาในช่วงครึ่งหลังครับแต่สถิติมันออกมาว่าอิซัคครับมีโอกาสได้สัมผัสกับบอลหรือได้เล่นกับบอลเนี่ยเพียงแค่สี่ครั้งนะครับตลอดสามสิบหกนาที ที่อยู่ในสนามอันนี้คือข้อมูลจาก ฟอร์ดม็อบ เฉลี่ยแล้วเขาสัมผัสบอลหนึ่งครั้งต่อเก้านาทีนะครับขณะที่ถ้าย้อนไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับในเกมที่ลิเวอร์พูล บุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงที่พาร์คเดอแพงส์นะครับลิเวอร์พูลครองบอลเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่กองหน้าลิเวอร์พูลในวันนั้นอย่างดิโอโกโชตายังมีค่าเฉลี่ยสัมผัส กับลูกฟุตบอลเนี่ยอยู่ที่สองนาทีกับอีกสิบสี่วินาทีต่อครั้ง นี่หมายความว่าโอ้บทบาทของอิซัคกับการมีส่วนร่วมในเกมเนี่ยมันมีน้อยจริงๆครับ ดังนั้นเนี่ย มันจึงชัดเจนว่ามันมีบางอย่างที่มันผิดพลาดและหากลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มแล้วก็ให้อิซัคเนี่ยมีบทบาทเข้ากับเกมรุกของลิเวอร์พูลได้โอเคอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าเขามีปัญหาเรื่องของความฟิตแต่จริงๆแล้วมันก็ควรที่จะมีอะไรที่มันเพิ่มเติมมากกว่านี้ถามว่า ปัญหาของลิเวอร์พูลในแนวรุกกับการมีอิซัคมันคืออะไรครับ ลิเวอร์พูลเองไม่ได้สร้างโอกาสได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับ บ่อยครั้งครับที่กองหน้าเนี่ยแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมครับมักจะสะท้อนให้เห็นว่าทีมนะครับกำลัง ไม่มีความสามารถในการ ทำให้เกมรุกได้ไหลลื่น ไอ้คำว่าไม่มีความสามารถเนี่ยอาจจะใช้คำแรงไปอาจจะใช้คำว่าไม่สามารถที่จะสร้างเกมรุกที่มันไหลลื่นได้แล้วกันเพราะว่ากองหน้าเนี่ยเหมือนทิ้งให้โดดเดี่ยวบนแดนบนมากเกินไป ย้อนไปเมื่อฤดูกาลก่อนครับการสร้างโอกาสไม่เคยเป็นปัญหาของลิเวอร์พูลเลยนะครับแม้ว่ากองหน้าเนี่ยจะแปรเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูไม่ได้แต่คุณเนี่ยจะมั่นใจได้เลยว่าพวกเขาไม่ว่าจะเป็นดาร์วินนูนเยสโชต้าหรือดีอาร์ตเนี่ยจะมีบทบาทในเกมเสมอต่อให้พวกเขาเนี่ยจะทำประตูไม่ได้ก็ตาม ทว่าในฤดูกาลนี้นะครับแม้ว่าสล็อตจะจัดผู้เล่นเกมรุกกันมากขึ้นครับและมีการเสริมทัพด้วยการดึงฟลอเรนเวียสเข้ามาเพื่อสร้างโอกาสแต่ปริมาณการสร้างโอกาสของลิเวอร์พูลเนี่ยกลับลดลงอย่างชัดเจน เอออันนี้คือสถิติที่น่าสนใจเหมือนกัน ฟอร์ดม็อบนะครับเขาเปิดเผยสถิติว่าการสร้างโอกาสแบบ big chances เนี่ยก็คือหรือว่าโอกาสทองโอกาสแบบจะแจ้งอะไรประมาณนี้ ฤดูกาลที่แล้วทำได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะครับคิดเฉลี่ยเป็น สามจุดเก้า ครั้งต่อเกม แต่ตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มานะครับตัวเลขมันลดลงครับเหลือเพียงแค่ สองจุดห้า ครั้งต่อเกมในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับ ลดลงถึง หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อเกมเลย เนี่ยนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับหากมองใน รายบุคคลแล้วนะครับโมฮาเหม็ด ซาลาห์เองก็มีการสร้างโอกาสเนี่ยลดลงเช่นกันครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยการสร้างโอกาสน้อยกว่าฤดูกาลที่แล้วถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีนะครับจากที่เคยทำได้ สองจุดสี่ ครั้งในซีซั่นที่แล้วแต่มาฤดูกาลนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกม นี่คือหลักฐานชัดเจนเลยครับว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีความอันตรายในเกมรุกเหมือนฤดูกาลก่อนนะครับ และถามว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงสร้างโอกาสได้น้อยลง อันนี้คือต่อเนื่องกันมาเลยนะครับ ตอนที่อาร์เน่อ สล็อตเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลครับเขามีแนวคิดที่จะปลูกฝังสไตล์การเล่นแบบควบคุมเกมให้ได้ครับมากกว่าสมัยยุคของเยอร์เกนคล็อป ตอนที่เขาเข้ามาใหม่ช่วง pre-season ที่แล้วมันมีคำพูดหนึ่งของอาร์เน่อ สล็อตเขาบอกว่าเราจะฆ่าเขาด้วยการผ่านบอลครับด้วยการจ่ายบอล ตอนนั้นเนี่ยอาร์เน่อ สล็อตตะโกนใส่ลูกทีมของเขาครับและดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยคำพูดนี้มันจะจางหายไป ในครึ่งแรกที่เจอกับกาลาตาสลายเนี่ยครับกลายเป็นเกมที่แลกหมัดเหมือนเกมบาสเกตบอลเลยครับทั้งสองทีมต่างไม่สามารถจะครองบอลและสร้างความมั่นคงในการเล่นได้ครับและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลเจอสถานการณ์แบบนี้ในฤดูกาลนี้จนกระทั่งเจมี่คาร์ราเกอร์ครับ เขาได้ออกมาพูดให้มาสัมภาษณ์ว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เกมฟุตบอลเลยครับมันเหมือนเกมบาสเกตบอลเลยอันนี้คือสิ่งที่คาร์ราเกอร์ เขาว่าไว้และ ยังได้มีคำเตือนไปยังอาร์เน่อ สล็อตว่า สล็อตเองควรที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ครับให้มันเร็วที่สุด ฤดูกาลที่แล้วครับอาร์เน่อ สล็อตสร้างความสมดุลให้กับลิเวอร์พูลครับเขาลดการ gegenpressing อันบ้าคลั่งสมัยยุคคล็อปครับแล้วแทนที่ด้วยคุณภาพของการคุมเกมแบบมีประสิทธิภาพแต่ปีนี้ทุกอย่างมันกลับเดินไปอีกทางครับการเสริมทัพนักเตะอย่างเอกิติเก้ฟริมปงแล้วก็เคอร์เคสคือสัญญาณว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะกลับมาเล่นฟุตบอลแบบเปิดหน้าแลกอันนี้เพื่อนๆพอจะมองออกไหมคือเนี่ยอย่างที่พูดมาฟริมปงเคอร์เคสคือแบ็คที่มีเกมบุกแล้วก็เติมเอกิติเก้เข้ามามีอิซัคเข้ามามีฟลอเรนเวียส แล้วมาดูที่ตัวเลขครับตัวเลขมันก็ไม่โกหกใครอยู่แล้วแหละ สถิติตัวเลขมันออกมาแบบนี้ครับในเรื่องของการเคลื่อนที่ความเร็วนะครับจากแดนหลังไปแดนหน้าเพิ่มจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรต่อวินาทีไปเป็น หนึ่งจุดแปดสอง เมตรต่อวินาทีซึ่งมันเกิดขึ้นในคล้ายยุคสุดท้ายของเยเกนคล็อปเลยครับ ส่วนค่าเฉลี่ยการเสียบอลเนี่ยเพิ่มขึ้นจากหนึ่งร้อยยี่สิบสามครั้งไปเป็นหนึ่งร้อยสามสิบครั้งต่อเกม และนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมโดมินิก โซโบสไลถึงขยับไปเป็นแบ็คขวาเพราะเขาคือคนที่เก็บบอล กลับขึ้นมาได้มากที่สุดครับคือหรือว่า recovery นะครับคือการชิงบอลกลับมาได้มากที่สุดครับซีซั่นนี้อยู่ที่ตัวเลข ห้าจุดศูนย์ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีมากกว่าทุกคนในทีมเลยครับและ ตัวโซโบสไลเองก็มีความ ที่เล่นเกมรับเนี่ย ดีกว่าเยเรมี่ฟริมปงอันนี้หลายท่านก็คงจะพอมองเห็นภาพว่าการเล่นเกมรับของโซโบสไลกับฟริมปงเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันแต่ถึงอย่างนั้นนะครับระบบที่เสี่ยงเกินไปก็ยังทำให้ฟูลแบ็กเนี่ย มีพื้นที่ที่ทำให้คู่แข่งเนี่ยโจมตีเข้ามาอย่างที่หลายๆเกมเนี่ยเราโดนเจาะโดยเฉพาะนัดที่เจอกับคริสตัลพาเลสนะครับ การที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถคุมเกมได้ในบางนัดนะครับส่วนหนึ่งมาจากการเปลี่ยนแปลงทางแท็กติกและก็ระบบการเล่นครับฤดูกาลนี้นะครับฟลอเรนเวียส ถูกใส่ชื่อเข้ามาในทีมครับและลิเวอร์พูลก็มีการขยับแผนการเล่น ในรูปแบบคล้ายๆ สี่ สอง สาม หนึ่ง มากกว่าระบบ สี่ สาม สาม ที่เคยประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่แล้วนะครับ การมีผู้เล่นในแดนกลางน้อยลงประกอบกับการเติมเกมบุกบ่อยครั้งของไรอันกราเฟนแบร์กทำให้แนวรับของลิเวอร์พูลเนี่ยมีช่องว่างเปิดมากขึ้นครับและผลที่ตามมาคืออะไรครับก็คือการที่คู่ต่อสู้เนี่ยสามารถโต้กลับและพาบอลไปยังแดนบนของตัวเองได้หรือว่าเข้ามาในแดนสามของลิเวอร์พูลได้สำเร็จ จึงทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนเสียการควบคุมไปครับไม่สามารถที่จะ คุมเกมได้แล้วก็เสียกระบวนในแนวรับ ลิเวอร์พูลจึงไม่สามารถที่จะฆ่าคู่แข่งด้วยการผ่านบอลได้อีกต่อไปครับ และทีนี้ มันกลับกลายเป็นว่าการเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่สามารถสร้างความกดดันและสร้างความเข้มข้นในกรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามได้อย่างต่อเนื่องเหมือนที่ผ่านมา อีกอย่างหนึ่งก็คือการดึงศักยภาพจากโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในซีซั่นนี้ไม่เหมือนเดิมครับ นอกเหนือจากการเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับด้วยจำนวน ยี่สิบเก้า ประตูนะครับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ก็ยังคว้าจอมแอสซิสต์สูงสุดด้วยที่ตัวเลข สิบแปด ครั้งมากกว่าอันดับสองที่ตามมาอย่างเจคอบ มอร์ฟี่อยู่ถึง หก ลูก แต่การที่ซาลาห์ ฟอร์มตกอย่างชัดเจนเลยครับกลายเป็นว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลเนี่ย drop ลงไปในช่วง สองสาม เกมหลังครับ และในความเป็นจริงฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ลากยาวมาตั้งแต่นับเปิดซีซั่นเลยครับ ฤดูกาลนี้นะครับ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ทำประตูจากลูก open play ได้เพียงลูกเดียวนะครับจากการออกสตาร์ท หก นัดแรกในลีก ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เขาเนี่ยถูกขยับไปด้านกว้างจากตำแหน่งเดิมมากขึ้นจากแต่ก่อนครับ สิ่งนี้เนี่ยมันตอกย้ำถึงการหายไปของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับคนที่เคยเล่นร่วมกับซาร่ามาตลอด แปด ปีทางกราบขวาแล้วนะครับ และการสร้างความเข้าใจในเกมกับผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่เหมือนตอนที่เล่นกับเทรนต์ การปรับระบบไปใกล้เคียงกับรูปแบบเมื่อฤดูกาลที่แล้วอาจช่วยให้ซาร่าคืนฟอร์มได้ครับและจะได้ เล่นกับบอลมากขึ้นในพื้นที่อันตรายมากกว่าเดิม มันคงดูแปลกนะครับถ้าหากลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงไม่สามารถจะดึงศักยภาพของซาร่าได้ มาให้ดีเหมือนเดิมได้ในฤดูกาลนี้ทั้งๆที่ฤดูกาลที่แล้วเขาเนี่ยทำประตูกับแอสซิสต์รวมกันเนี่ยมากกว่าใครเลยในห้าลีกใหญ่ยุโรป การคืนฟอร์มให้กับซาร่าให้เป็นตัวสร้างสรรค์และก็ให้เป็นนักเตะที่ฝากความหวังได้ในการทำประตูเนี่ยควรเป็นเป้าหมายแรกของอาร์เน่อ สล็อตครับที่ต้องทำให้ได้หากหวังจะแก้ไขปัญหาในช่วงต้นฤดูกาลนี้นะครับ และหากซาร่ากลับมาระเบิดฟอร์มอีกครั้งได้แล้วเนี่ยรับรองว่าอเล็กซานเดอร์อิซัคจะไม่มีทางสัมผัสบอลครั้งเดียวทุกๆเก้านาทีอย่างแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่ผมสรุปให้ฟังจากสิ่งที่ผมไปอ่านมานะครับเป็นบทความมาเขาใช้ชื่อหัวข้อที่ว่า Why Key Alexander Isak Stat is Symptomatic of Liverpool's Attacking Problems ก็คือทำไม อเล็กซานเดอร์ อิซัคสถิติของเขาเนี่ยถึงบ่งบอก ถึงการมีปัญหาในแนวรุกของลิเวอร์พูล สรุปในตอนท้ายนะครับภาพรวมของลิเวอร์พูลในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นนี้สะท้อนให้เห็นเลยว่ายังหาจุด ที่ลงตัวในแนวรุกไม่เจอนะครับอเล็กซานเดอร์ อิซัคแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมครับขณะที่ตัวเลขการสร้างโอกาสก็ลดลงจากฤดูกาลก่อนแบบชัดเจนเลยครับการเปลี่ยนจากระบบไปใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง รวมถึงการขยับบทบาทของไรอัน กราเฟนแบร์กทำให้ทีมเสียสมดุลตรงแดนกลางและการคุมเกมที่มันหายไป เหนือสิ่งอื่นใดครับคือการที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ฟอร์มตกลงครับทั้งการถูกจับไปยืนกว้างมากขึ้นและการขาดคู่อย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยทำให้ความอันตรายหน้าปากประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยลดน้อยลงไปมากครับซึ่งหากไม่สามารถจะดึงซาร่ากลับมาอยู่ในจุดที่จะสร้างผลกระทบเชิงบวกได้แล้วลิเวอร์พูล ก็จะยากที่จะกลับมาดุดันได้เหมือนเดิม โจทย์ใหญ่ของอาร์เน่อ สล็อตคือนี่เลยครับ คือการหาสมดุลระหว่างแท็กติกที่ต้องการกับศักยภาพสูงสุดของผู้เล่นที่มีอยู่นะครับ หากสล็อตเองสามารถทำให้ทีมกลับมาสร้างโอกาสได้เหมือนเดิม และปลุกโมซาลาห์ให้กลับมาเฉียบคมอีกครั้งลิเวอร์พูลก็จะยังมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนจากการเริ่มต้นที่มันติดๆขัดๆเนี่ยให้กลับมาเป็นทีมที่ลุ้นความสำเร็จได้แบบไม่ต้องน่ากังวลได้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มามาฝากกันในคลิปนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆ ก็มีความเห็นอย่างไรครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมนำมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วอย่าลืมเลยครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์จาก Diip CBD นะครับ เป็นสารสกัดจากกัญชงนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด นอนหลับไม่สนิทนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Diip CBD นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ